คือเจ้าดอกลูปี หรือว่าจำนวนมากๆเราจะเรียกว่าลูปีนิดนะคะ คือเจ้าลูปีเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 200 สายพันธุ์เพื่อนๆนะ จะมีสายพันธุ์เตี้ยสายพันธุ์สูงนะคะ ซึ่ง ลูปีเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมจะคล้ายๆกับ ต้น ดอกมะลินะคะ จะมีกลิ่นหอมคล้ายดอกมะลิ แล้วก็จะมีหลากหลายสีสันมาก เวลาที่มันขึ้นเป็นดงเป็นดงเนี่ย มองไกลๆเนี่ยมันจะสวยงามมาก มีทั้งสีน้ำเงิน สีม่วง สีขาว สีชมพูนะเพื่อนๆนะ สีชมพูอ่อน ซึ่งสีสันมันเนี่ยมันล่อตาล่อใจ คืออยากให้เราเนี่ยนำมันไปปลูกเพื่อนๆนะ ล่อตาล่อใจมาก แต่ว่าข้อเสียของมันคือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือฝักของมันเพื่อนๆนะ ฝักมันจะเหมือนฝักของเม็ดถั่วแคะนะคะ คือเจ้าลูปีเนี่ย คือถ้ามันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอันตรายแล้วก็ทำลาย ระบบนิเวศนะคะ คือเจ้าลูปีเนี่ย ดอกไม้ชนิดเนี่ยสวยงามล่อตาล่อใจติดใจผู้คนนะคะ อยากมีไว้ครอบครอง อยากมีไว้ครอบครองภายในสวนของตัวเองนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะนำไปปลูกนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ห้ามนำไปปลูกหรือว่าขยายเผ่าพันธุ์หรือว่าขยายพื้นที่ในการปลูกนะคะ เพราะว่ามันลาม คือเหตุผลคือเจ้าลูปีเนี่ยมันเป็นต้นไม้ต่างถิ่นนะ มันไม่ใช่ดอกไม้ในถิ่นฐานของประเทศฟินแลนด์ มันเป็นดอกไม้ที่นำเข้ามาจากต่างถิ่น โดยที่เราไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะ อาจจะเป็นมาจากสายลมหรือว่าผู้คนนำสั่งมาแล้วมาปลูกมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือเจ้าลูปีเนี่ยเวลาที่มันโตเพื่อนๆดูดิเห็นไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณนี้ติ่งตลิ่งเนี่ยมันเป็นบริเวณของต้นบลูเบอรี่นะคะ แต่พอเจ้าลูปีมันมาโตแล้วเนี่ย มันจะขยายเป็นวงกว้าง นะ สักปีแรกมันจะไม่ค่อยมี ปีที่แล้วมีน้อยมาก แต่พอปีนี้มันจะมีจำนวนเยอะมากแล้วมันขยายเป็นวงกว้าง พอมันขยายเป็นวงกว้างปุ๊บ ด้วยความที่มันมีลำต้นที่หนาใหญ่นะเพื่อนๆนะ มันก็จะคุมหมดเลย คุมคือมันจะทำลาย ไม่ให้ต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยเจริญเติบโต อย่างเช่นเห็นง่ายๆเลยต้นบลูเบอรี่เนี่ย แถวนี้จะไม่มีเลย จะมีแต่ต้นลูปีเพียงอย่างเดียว เพื่อนๆดู จะมีเพียงแค่ต้นลูปีเพียงอย่างเดียวนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะมาทำลาย ก็มีคนเข้ามาเหยียบเข้ามาย่ำนะเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันโตไงเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะลามไปทั่วเลย แล้วมันจะลาม พอมันไม่ลามแค่นี้นะ สิ่งที่น่ากลัวคือกลัวว่ามันจะลามเข้าไปในเขตป่า พอมันลามเข้าไปในเขตป่าแล้วเนี่ยบลูเบอรี่เห็ดจะไม่ขึ้นเลยนะเพื่อนๆนะ นี่คือ เป็นต้นไม้ต่างถิ่นที่อันตรายมากในประเทศฟินแลนด์ แล้วก็ คือไม่อยากจะให้ผู้คนเนี่ยหลงไหลในความสวยงามของมัน แต่ความสวยงามของมันเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ระยะสั้นๆเองนะคะ พอเวลาที่มันตายแล้วเนี่ย มันก็จะ มันก็จะขยายพันธุ์วิธีการที่มันขยายพันธุ์เพื่อนๆลักษณะนี้เลยคือมันมีเม็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อนๆมันเหมือนกับต้นถั่วแคะเพื่อนๆคือพอถึงเวลาเนี่ยใกล้ช่วงซึกสึเนี่ยช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยพอมันตายแล้วเนี่ยมันก็จะทิ้งต้นลงดินนะเพื่อนๆนะและไอ้เมล็ดพันธุ์พวกเนี้ย มันก็จะโตขึ้นมา แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแล้วอยู่ใกล้ๆแล้วกลิ่นหอมรู้สึกหลงใหลรู้สึกว่าชอบมากในความสวยงามเพราะว่าสีสันมันล่อตาล่อใจ แต่ความร้ายแรงมันมีคือเวลาที่มันโตแล้วเนี่ยมันจะโตลามไปตลอดพื้นที่เลยแล้ววิธีกำจัดนะก็คือว่าขุดหลุม ต้องเอาพลาสติกรองไว้ใต้หลุมนะรองก้นหลุม เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เมล็ดพันธุ์มันเนี่ยขยาย ต่อไป แต่นิวคิดว่านะทางที่ดีนะคือต้องเผา เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันลามน่ากลัวมากปีที่แล้วบริเวณนี้นะหลังบ้านนิวนะมันไม่มีเยอะขนาดนี้แต่พอเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสวยงามก็จริงแต่ว่า ตัวต้นไม้เนี่ยมันปกคลุมตลอดทั้งพื้นที่คือ มันทำให้ไม่มีต้นไม้อื่นสามารถที่จะเกิดได้ซึ่งนี่แหละคือปัญหาของประเทศฟินแลนด์ตอนนี้นะคะ ที่ทางประเทศฟินแลนด์เนี่ยพยายามที่ จะบอกนะคะรณรงค์ว่าอย่านำไปปลูกในบริเวณใกล้เคียงหรือว่าในบริเวณที่ของตัวเองเพราะว่ามีบางคนนะคะที่นำไปปลูกในบริเวณสวน หลังบ้านนะคะ บางคนก็นำไปปลูกบริเวณสวนหลังบ้านของตัวเองนะปรากฏว่ามีปัญหาเพื่อนๆ ในบริเวณเขตบ้านพักฤดูร้อนมีปัญหาคือมันโตแล้วมันลามไปทั่วเลยแล้วปรากฏว่าพอมันลามแล้วเนี่ยต้นไม้อื่นๆที่เราปลูกไว้เนี่ย ก็ไม่สวยก็จะมองไม่เห็นนะคะมันเป็นต้นไม้ที่คุกคามแล้วก็ทำลายระบบนิเวศแล้วก็ทำลายต้นไม้ ท้องถิ่นเป็นต้นไม้ต่างถิ่นที่น่ากลัวที่สุดนะ แล้วนิวเห็นนะไอ้พวกนี้นะคะมันสามารถที่จะสั่ง ตามอินเทอร์เน็ตได้คือของประเทศจีนเนี่ยมันจะมีขาย สามารถที่จะสั่งเม็ดพันธุ์เข้ามาได้แต่อย่านะคะนิวเตือนเพื่อนๆนะคะว่าอย่าคิด ที่จะนำเจ้าต้นลูปินเนี่ยไปปลูกในบริเวณบ้านตัวเองนะเพราะว่ามันจะลามมันจะลุกลามแล้ว มันกำจัดยากมันกำจัดยากมากยากมากๆแต่ความสวยงามมันมีเยอะแต่ว่าผลเสียมันก็มีเยอะเหมือนกันนี่แหละค่ะนี่ที่นิวจะนำมาขยายนะคะขยายเหตุผลแล้วก็สาเหตุว่า ทำไมต้นไม้สวยๆอย่างนี้ถึงต้องกำจัดเพราะว่ามันสวยเพียงแค่เฉพาะภายนอกแล้วจะมีกลิ่นหอมมาก แล้วเวลาที่เราเด็ดไปเนี่ยไปไว้ในบ้านเนี่ยจะมีกลิ่นหอมก็จะประมาณสัก2-3 วันมันก็จะร่วงหมดนะคะเพื่อนๆแต่ข้อเสียของมันคือเจ้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเมล็ดพันธุ์ที่แข็งมากแล้วก็หนึ่งต้นเนี่ยมันมี เนี่ยมันก็จะค่อยๆโตเพื่อนๆดูนะพอมันโตแล้วมันก็แก่ พอแก่ปุ๊บเม็ดมันก็จะร่วงลงพื้นพอเม็ดมันร่วงลงพื้นปุ๊บมันก็จะขึ้นมาใหม่แล้วปีหน้ามันจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกแล้วมันจะลามเข้าไปในป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็ถึงได้รณรงค์นะคะรณรงค์ว่า ไม่ให้ขยายเม็ดพันธุ์แล้วก็รณรงค์คือพยายามที่จะปราบปรามแต่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆนะนี่แหละเพื่อนๆคือเหตุผลนะคะที่นิวมาขยายความว่าทำไมประเทศฟินแลนด์เนี่ย ถึง เป่าประกาศนะคะว่าระบุนะคะว่าไอ้ต้นลูปินเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่อันตรายแล้วก็อันตรายอย่างร้ายแรงเพราะมันทำลายระบบนิเวศแล้วก็มันเป็นต้นไม้ต่างถิ่นนะคะที่จะเข้ามาทำลาย ต้นไม้ท้องถิ่นต้นไม้พื้นที่อย่างเช่น ต้นบลูเบอรี่ถ้าหากว่ามันลามเข้าไปในป่าเนี่ยรับรองไม่ได้เกิดเป็นเพื่อนแล้วมันโตไวมากแล้วมันมีต้นไม้ที่ มีใบที่ใหญ่แล้วก็ลำต้นที่สูงประมาณเมตร 20ได้นะคะบางต้นนะแต่ว่าไม่มีหลายสายพันธุ์แต่อันนี้มันมีอย่างน้อยก็200สายพันธุ์เพื่อนๆแล้วก็อันตรายเพราะมันลามไวโตไว แล้วก็กินพื้นที่กำจัดยากฆ่ายากเพราะว่าเม็ดพันธุ์มันเม็ดใหญ่และหนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีเม็ดพันธุ์เนี่ยมากกว่า100เม็ด ลองคิดดูว่า1ปีพอมันเข้าพอ1ปีเนี่ยถ้ามันมีในพื้นที่สัก20เมตรเนี่ยมันขึ้นมาเต็มเนี่ยแล้วพอเม็ดพันธุ์มันเนี่ย แก่แล้วก็ร่วงลงพื้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกเป็น10เท่า20เท่านะคะของจำนวนของแต่ละปีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่าลูปิ อย่านำไปปลูกในบ้านในสวนนะคะเพราะว่ามันลามแล้วก็กำจัดยากโอเคนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ NiuFinland ค่ะ